วันนี้มาติดบัวรอบกันนะครับ บัว บัวขอบผนังนะฮะรอบห้อง นะครับ ก็ เป็นบัว ลายไม้แบบนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดกันในห้องนี้นะ เดี๋ยว จะให้ดู การทำงานนะครับ ครับ เราก็เริ่มทำการติดแล้วนะครับ บัวรอบห้องนะ ก็ วิธีการนะก็ นะ ก็ อืม ตัวนี้ มัน ชื่อว่ากาว พลังตะปูนะครับ ก็ เราทำการ ฉีด ฉีดเข้าไปในแนวนะ ในแนว แนวของ เขาเรียกบัวฝาผนังนะครับ สองแนวเนี่ยฮะ ที่มันเป็นร่องๆเนี่ยนะ ฉีด ฉีดเข้าไปนะ พอฉีดเสร็จแล้วก็ ทำการแปะเข้าฝาผนังไปเลยนะครับ ในส่วนนี้มัน ไม่ต้องใช้ ตะปูเกลียวหรือเจาะ ยิงกุ๊กเข้าผนังนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะสะดวกสบายนะ นะ นี่ นะครับ นี่วิธีการเขามีบอกนะฮะ ครับ ทำการยิงตรงรอย หัวต่อนะครับ แล้วก็ยิงในร่อง นะครับ ก็แนวเดียวเลยนะฮะ แนวเดียว ล่างบน นะครับ เพราะว่า มันกาวมัน มีประสิทธิภาพนะฮะแปะปุ๊บ ตอกหน่อยนะแล้วอยู่เลยนะ ไม่ต้องใช้ตะปูเกลียวนะเดี๋ยวนี้ทันสมัยนะ เราก็เพิ่งเคย จะทำนะก็จริงๆก็ทำอย่างอื่นซะมากกว่า ไอ้งานง่ายๆไม่ค่อยได้ทำนะ โอเค นะครับ นี่รายละเอียด นะครับ ก็ ถือว่า สะดวกสบายฮะง่ายและก็สวยด้วยนะครับ นี่ นี่ครับ เข้ามุมก็ สนิทดีนะครับ โอเค
ใจเอ่ย